ฟิตจัดบัวขาวบัญชาเมฆเตรียมเข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรวันนี้หลังเพิ่งคว้าชัยศึก RWS เมื่อคืนเพจ บัวขาวบัญชาเมฆเปิดเผยว่าบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทยขวัญใจมหาชนเตรียมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตป.เอก สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาณอาแบกอารีนามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตประจำปีการศึกษา 2565 ในวันนี้ ทั้งนี้บัวขาวบัญชาเมฆวัย 41 ปีเพิ่งขึ้นสังเวียนปะทะกับนายาเนชไอมานคู่ปรับเก่าชาวสเปนเชื้อสายคองโกวัย 34 ปีในศึก Legend Dogs ประจำนั้นในช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ โดยบัวขาวสั่งลาการขึ้นชกกติกาคิกบ็อกซิ่งในประเทศไทยด้วยการเอาชนะคะแนนย้ำแค้นจากที่เคยชนะน็อกยกแรกในศึกคุนหลุนไฟครั้งที่ 65 เมื่อปี 2018 ล่าสุดบัวขาวบัญชาเมฆเตรียมรับปริญญาอีกใบในวันนี้โดยเพจปานเชมเจมระบุว่า วันนี้ใครจะไปถ่ายรูปกับพี่บัวขาวบ้างพี่บัวขาวเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตป.เอก สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาณอาแบกอารีนามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตประจำปีการศึกษา 2565 ทั้งนี้พิธีพระราชทานปริญญามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตประจำปีการศึกษา 2564 และ 2565 วันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 จะมีการถ่ายทอดสดทางเพจมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตรานาบัณฑิต University ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป